สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไม่ทำตัวอ้วนกลม วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Draconia Saga อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทดสอบ PVP 4 อาชีพ ได้แก่ หอกโล่ นักเวท นักธนู นักเต้นคลาส3ค่าพลังเฉลี่ยนะครับ 280k ทุกอาชีพ ทุกตัวละครนั่นเอง ต้องเน้นย้ำก่อนนะครับว่าค่าพลังเฉลี่ย 280k ก็จริงนะครับ แต่ว่าบางตัวละครเนี่ย proxy แน่นกับดาคายแน่น แตกต่างกันไปนะครับ นอกจากนี้เนี่ยอนาคตยังมีการปรับ patch balance เพิ่มเติมด้วยนะครับ ฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยจะใช้อ้างอิงใน patch แรก ๆ นะครับ โดยผมนะครับจะจัดคู่แบบนี้นะครับ หอกโล่ vs หอกโล่ หอกโล่ vs นักเวท หอกโล่ vs นักธนู หอกโล่ vs นักเต้น นักเวท vs นักธนู นักเวท vs นักเต้น นักเวท vs นักเวท นักธนู vs นักเต้น และท้ายสุดครับ นักธนู vs นักธนู ทั้งหมดก็จะเป็น 9 คู่นะครับ และเดี๋ยวผมมาสรุปว่าอาชีพไหนจะได้แต้มชนะไปมากที่สุด โดยไม่นับการต่อสู้อาชีพเดียวกันนะครับ เพื่อการไม่เสียเวลานะครับ เราไปรับชมคลิป PVP กันเลยครับ ไป ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับเกม Draconia Saga ที่จะเปิดจริง 17 กรกฎาคมนี้ เพื่อนๆอย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้า รับของรางวัลสุดพิเศษกันด้วยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ เพื่อนๆจิ้มลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยนะครับ มาเริ่มต้นที่อาชีพแรกกันก่อนนะครับ หอกโล่ vs หอกโล่ ค่าพลังนะครับ ผมจะขึ้นโชว์ให้ทางด้านซ้ายและก็ทางด้านขวานะครับ ต่อไปคู่ที่ 2 นะครับ หอกโล่ vs นักเวท คู่ต่อไปนะครับจะเป็นหอกโล่ vs นักธนู คู่ต่อไปนะครับ หอกโล่ vs นักเต้น คู่ต่อไปนะครับจะเป็นนักเวท vs นักธนูนั่นเอง คู่ต่อไปนะครับ นักเวท vs นักเต้น คู่ต่อไปนะครับจะเป็นนักเวท vs นักเวท คู่ต่อไปนะครับ นักธนู vs นักเต้น มาถึงคู่สุดท้ายนะครับ นักธนู vs นักธนูนั่นเอง ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมเกือบลืมไปนะครับ คู่สุดท้ายจริงๆเนี่ยคือนักเต้น vs นักเต้นนั่นเองนะครับ ขอเพิ่มเติมจุดนี้นิดนึงนะครับสำคัญมากๆ เกี่ยวกับ stack การชนะทางความต้านทานในอาชีพนั้นๆนะครับ ดูตัวอย่างแรกทางด้านซ้ายครับ มันจะมี stack การชนะทางทุกคลาสจะเพิ่ม damage เมื่อโจมตีทุกคลาสนั่นเองนะครับ แบบที่2เนี่ยการชนะทางคลาสเดียวนะครับจะเพิ่ม damage เมื่อโจมตีคลาสนั้นๆนะครับ แบบที่3นะครับความต้านทานทุกคลาสนะครับจะลด damage สำหรับทุกคลาสนั่นเอง แบบที่4นะครับความต้านทานคลาสเดียวจะลด damage เมื่อโจมตีคลาสนั้นๆนะครับสำคัญเลยนะครับคุณสมบัติของคลาสเดียวเนี่ยและทุกคลาสก็จะมีขีดจำกัดสูงสุดร่วมกันนั่นเองนะครับมาดูทางด้านขวานะครับในจุดสำคัญนะครับ stack ของการชนะทางและความต้านทานนะครับคือการเพิ่ม damage 200% และการลด damage 70% ตามลำดับนะครับตัวอย่างที่ 1 A การชนะทางทุกอาชีพ 300% B ความต้านทานของทุกอาชีพ 300% จะเท่ากับเพิ่ม damage และลด damage เป็น0นะครับ ตัวอย่างที่ 2 ครับ A การชนะทางทุกอาชีพ 400% B ความต้านทานของทุกอาชีพ 0% เท่ากับเพิ่ม damage 200% นะครับก็คือขีดจำกัดไม่เกิน 200% ตัวอย่างที่ 3 นะครับ A การชนะทางของทุกอาชีพ 100% B ความต้านทานของทุกอาชีพ 400% เท่ากับลด damage 70% ไม่สามารถเกินขีดจำกัดจาก 70% นี้ได้นะครับซึ่ง stack ตรงนี้นะครับเราสามารถสุ่มจากไอเทมนะครับหรือว่าโอนย้ายจากไอเทมอื่นนะครับมาชิ้นนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเราจะสามารถหาได้จากการจุติดาคายระดับ UR นั่นเองนะครับอย่างดาคายชิ้นนี้นะครับเห็นไหมมีการชนะทางวิสานะครับอย่างดาคายชิ้นนี้นะครับมีความต้านทานของแลนเซอร์อย่างดาคายชิ้นนี้ครับมีการชนะทางของทุกคลาสอยู่ด้วยครับค่า stack การชนะทางและความต้านทานของอาชีพนะครับก็จะมีส่วนให้เพื่อนๆนะครับเอาชนะคลาสนั้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่ผมนะครับย้ำไปข้างต้นว่าค่าพลัง 280k นะครับทุกอาชีพก็จริงนะครับแต่บางอาชีพนี้อาจจะแน่นดาร์คไคนะครับบางอาชีพอาจจะแน่นพ็อกลี่นะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควรเนาะซึ่งคลิปนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับใน patch แรกๆเท่านั้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยใน patch ถัดไปก็ยังมีการปรับ balance อาชีพด้วยนะครับแต่ในส่วนนี้เนี่ยผมไม่รู้รายละเอียดว่ามีอาชีพไหนปรับอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับและอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า